เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศสวีเดน พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยรับสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรไอรดา ลักขณาวิจิตร กัลยาณมิตรสุภกัน ยวนจิตปิยะ และกัลยาณมิตรลิ้นจี่ อีริคสัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกัสมา อีริคสัน และกัลยาณมิตรเตียงทอง ซองกระโทก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดอกอ้อ มีนิสัย และกัลยาณมิตรสุภการ ยวนจิตปิยะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรจำรัดวอนเนอร์ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ด้านกัลยาณมิตรชุตินันท์ศรีนาคดี นำกล่าวคำแผ่เมตตา ในโอกาสนี้พระมหาเฉลิมชัย ฉันทชโย รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ก็ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยหลวงพ่อธรรมชโยได้กล่าวไว้ว่า อยากให้ลูกๆทุกคนได้บุญเยอะ ไม่อยากให้ขาดในวันอาทิตย์ต้นเดือน ไม่อยากให้ตกบุญ ปีหนึ่งก็มีเพียง สิบสอง ครั้งเท่านั้น ด้วยความสำคัญนี้ทุกท่านจึงไม่ขาดในการมาสั่งสมบุญร่วมกัน ในวันอาทิตย์ต้นเดือน นอกจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนเพื่อนๆ มาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระในเดือนต่อๆไปด้วยค่ะ